ตอนเช้าก็จะดื่มกาแฟโบตาพีนะคะ กาแฟโปรตีน โปรตีนจากเมล็ดถั่ว โปรตีนจากธัญพืชนะคะ ดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็มาออกกำลังกายเพื่อจะลดเอวนะคะ ตั้งแต่ จิบกาแฟ ตั้งแต่ดื่มกาแฟโบตาพี แล้วก็กินโปรตีนแคปซูลมาได้สามวันแล้วนะคะทุกคน รู้สึกว่าเบาสบายมากเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหา เกี่ยวกับการ ลดน้ำหนัก หรือการอยากที่จะหุ่นสวยนะคะก็โบตาพีช่วยได้ค่ะ ทีนี้ก็มาออกกำลังกายกันนะคะ ผลิตภัณฑ์โบตาพีนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับดูแลร่างกายให้มีสัดส่วนที่ดีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อน้องแบมโดยตรงเลยนะคะทุกคน กินดีมาก กินดีสุดๆเลยค่ะ ข่อยเพิ่งกินได้สามมื้อ สามมื้อนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคปซูลโปรตีนนะคะ ข่อยกินมื้อละสองเม็ด แล้วก็ดื่มกาแฟ แต่ยามมื้อเช้านะคะ ข่อยคิดว่าตอนนี้นะข่อยรู้สึกสบายสบายโตมากเลยค่ะทุกคน ลองเบิ่งนะคะ ลองเบิ่งชุดแรกก่อนก็ได้นะคะ ถ้าบ่พอใจหรืออ่าบ่เห็นผลอ่าเฮาก็บ่ต้องใส่ต่อนะคะ แต่ถ้าเห็นผลพอใจก็กินต่อไปได้เลยนะคะทุกคน ค่ะ ออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ เมื่อเช้านี้ข้อยก็ได้อ่าป่นปลาทูไว้นะคะ ให้ลูกให้หลานกินนะคะทุกคน ข้อยซื้อปลาทูมาแต่แมคโครเข่งหนึ่งได้สามตัว มีตั้งแต่ตัวแน่นๆเนื้อแน่นๆเลยค่ะ ข้อยก็เลยป่นสองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งก็เลยทอด แล้วก็ทอดไข่ดาวให้หลานสาวนำนะคะ ไปค่ะ เราไปกินป่นปลาทูกันนะคะ
สี่เหลี่ยม
ผู้ใดไปนั่งแอบอยู่หัน <laughs> น้องเบสย่าบอกว่าไปอาบน้ำลูกลา น้องเบล อิ่มหรือยัง เดี๋ยวตอนนี้ย่าจะกินแล้วนะ อืม อาสีนี่คืองามแท้ สีเขียวขี้ม้าแต่
จ้า
อืม สวย สีนี้สวย ใครที่ต้องการที่จะอ่าซื้อ ต้องการที่อยากที่จะได้ตะกร้าสานฝีมือน้องแบมนะคะ แฮนด์เมดนะคะ สวยมาก สั่งโดยตรงโทรติดต่อได้นะคะ มาค่ะทุกคนบาทเนี่ย มากิน ป่นปลาทู มันเผ็ดในจักหน่อย
แสงจริง
แต่ว่าก็แซ่บ
เข้าไปดี เพราะว่าอันนั้นของกูสาว โอ้โหเจอเลย ภูเขาไฟ เบิ่งเตียง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่ซื้อ อันนี้ไม่ซื้อ เนี่ย เดี๋ยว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  ก็เลยกินเพื่อนเลย
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่
ผมมองสุกแล้วตู้เย็นอันหน่อยนึง
ไปกับข้าว ไอเอ็มจิ้มกับไอติม เยอะ อ้วน ไม่อ้วน No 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 เอามึงอยู่โลกสองเหรอ เดี๋ยวมึงเอ้ากูก็ได้อยู่โลกหนึ่งว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพระ มันไม่เข้าใจ มึงก็เคยเป็นเด้อ อืม ไม่เป็นเลยทำไม มันอีตอีต มึงมึงที่มึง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 เก่าอ่ะ โอ้อีโอ้เออ โอ้โห เป็นมวยสินอเรียนเซนบอก มันจะตื่น
กินข้าวอิ่มแล้วก็ อ่ามาพักผ่อนนะคะ เพราะว่ามื้อเช้านี้ก็อ่าทำความสะอาดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ออกกำลังกายนะคะอ่าเสื้อผ้าก็วางไว้จั่งซี้ละค่ะ อันที่เห็นเป็นถุงดำสองสามถุงนั่นก็คือเป็นเสื้อผ้าที่คัดออกนะคะอ่าสำหรับเสื้อผ้าที่บ่ใส่ของเด็กน้อยนะอ่าน้องแบมก็เอาไปให้อ่าเด็กน้อยรุ่นน้องของน้องเบสแล้วนะคะ เหลือแต่เสื้อผ้าที่เป็นของผู้ใหญ่ก็จะเอาให้อ่าบีดอ่าลูกชายใหญ่ของข้อยนะคะ เอาไปอ่าให้หมู่ๆเพื่อนๆนะคะที่เขาอ่าอยากได้นะคะ ตอนนี้ลูกชายใหญ่ก็ไปเข้าค่ายนะคะ ก็จะกลับมามื้ออื่นนะคะ เนี่ยค่ะเสื้อผ้าที่บ่ได้ใส่เยอะมากนะคะ ก็จะคัดมาคัดออกแล้วก็เอาไปบริจาคนะคะอ่าตั้งแต่สมัยที่ข้อยเป็นผู้ใหญ่บ้านข้อยก็จะชอบบริจาคเสื้อผ้าประจำนะคะอ่าบ่ว่าจะเป็นบริจาคให้ในหมู่บ้านตัวเองหรือหมู่บ้านอื่นข้อยก็จะเอาไปบริจาคนะคะก็เพราะว่าอ่าเสื้อผ้าบ่ได้ใส่เยอะมากนะคะอ่าพี่ชายข้อยที่อยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะมีอ่าแต่เสื้อผ้ากีฬาเก่าๆอ่าที่เพิ่นบ่ได้ใส่แล้วนะคะ เพิ่นก็จะอ่าเอามาให้น้องใส่นะคะ พอดีอ่าข้อยเสื้อผ้าก็เยอะแล้วก็อ่าที่นี่ลูกข้อยก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเสื้อผ้าก็น้อยลงก็เอาไปบริจาคนะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะมากนะคะ ที่เอาไปบริจาคตั้งแต่จำความได้มีแต่บริจาคเสื้อผ้าเก่านี่แหละค่ะอ่าเพิ่นบอกว่าบริจาคอันใดเราก็ได้อันนั้นนะคะ ตอนที่ข้อยไปอยู่สวีเดนข้อยก็ได้ใส่แต่เสื้อผ้ามือสองนะคะ ตอนแรก <laughs> นั่นแหละค่ะก็บ่เป็นหยังนะคะ เสื้อผ้ามือสองก็อ่าใส่ได้ใส่ดีนะคะ แถมยังประหยัดเงินอีกนะคะ อันนี้นะเป็น อ่า ของที่ข่อยเตรียมไว้ อ่า ที่จะเอาไปสวีเดนน้ำนะคะ นี่ก็เป็นตะกร้าของน้องแบมนะคะ ข่อยก็จะเอาไปสาม สามใบนะคะ ข่อยมัก อ่า อันนี้นะคะ ทุกคน อันนี้มันก็จะดูเป็น อ่า คล้ายๆกับไส้ข่าไส้ไหลอย่างซี่นะคะ สารนะคะ แล้วก็ข่อยก็สั่งซื้อปลั๊กไฟ นะคะ สั่งสามหลอด หลอดหนึ่งก็เอาไว้ให้น้องแบมใส่อยู่นี่ สองหลอดนี่ข่อยตั้งใจว่าจะเอาไปทั้งสองหลอดละค่ะ แต่ว่าคิดแล้วก็จะเอาไว้นี่หลอดหนึ่ง เอาไปพุ่นหลอดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยู่พุ่นน่ะมันก็จะเป็นปลั๊กไฟธรรมดานะคะ อันนี้มันก็จะมีหม่องปิดพร้อมเวลาที่เราเปิดไฟ ไฟก็จะแดงขึ้นนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือ <laughs> น้ำปลาร้าของใหม่พิลมพรนะคะทุกคน ข่อยซื้อกินอยู่อ่า สวีเดนน่ะ ขวดหนึ่งเจ็ดสิบห้าโครนนะคะ ซึ่งเป็นเงินไทยน่ะก็เกือบสามร้อยเลยนะคะ แต่ว่าข่อยซื้ออยู่นี่นะขวดหนึ่งแค่สามสิบบาทเองนะคะ ข่อยก็เลยอ่าซื้อไปน้ำหกขวดนะคะทุกคน อันนี้ข่อยก็ เป็นยางมัดผมนะคะ ถูกมาก อันนี้แค่ สามสิบเก้าเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยี่สิบบาทเอง นะคะ ก็ซื้อไปเยอะมากนะคะ อันนึงอยู่ในตู้นะคะ ที่ข่อยใส่ยังท่านได้แกะ อันนี้ท่านได้แกะนะคะ แต่ว่าอันนั้นข่อยแกะแล้ว ค่ะ แล้วก็มีมีดสองคมพร้อมนะคะ มีดสองคมบ้านเฮา นะคะ ก็มี มีหวดนะคะ นี่แหละคือ อ่า สิ่งที่เตรียมไป ผงชูรส รสดีนะคะ รสดีญี่ปุ่นน่ะ อ่า ประมาณซ้ำนี่แหละค่ะ อันน้อยก็นี่ อ่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบโคนนะคะ ข่อยก็เลยซื้ออันใหญ่นะคะ ไปสี่อันนะคะ ผงชูรสสองอัน นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ซื้อมาจากเชียงใหม่ เอาไปฝากเพื่อนร่วมงานนะคะ นี่แหละค่ะคือ อ่า เตรียมไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังว่าทันได้ฮอดมือกลับ คันฮอดมือกลับก็จะไปหาซื้อของเพิ่มขึ้น เอ่อ เพิ่มอีกนะคะ ปะค่ะ เฮาย่างออกไปเล่นหลังบ้าน ตอนนี้นะ สิบโมงครึ่งแล้วนะคะ อากาศก็ แดดร้อนคือเก่านั่นล่ะค่ะ นะคะ จนว่าบ่อยากออกไปไสเลยล่ะค่ะทุกคน คันไปบ้านแม่ก็จะอยู่แต่ในบ้านนะคะ ก็จะนอนตากแอร์เล่นอยู่กับแม่ ถ้าไปบ้านพี่ชายใหญ่ก็ก็อยู่ในห้องก็จะนอนตากแอร์อยู่หันคุยกันเล่นกับพี่สะใภ้นะคะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ หลายคนนะอาจจะสงสัยนะคะ ว่าอาจอยากรู้ว่าเป็นหยังมาดามบ้านนอกมาบ้านค่อยบ่ย่างอ้อมบ้านนะคะ มันย่างอ้อมบ้านบ่ได้ดอกค่ะ มันร้อนแฮง อ่า มาฮอดมื้อแรกมื้อที่สองก็ไปเยี่ยมญาติ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เพิ่นเป็นญาติแล้วก็เพิ่นก็ป่วยนะคะแม่ก็พาไปเยี่ยมข้อยก็ซื้อนมซื้ออ่าของไปเยี่ยมเพิ่นแล้วก็เอาเงินอ่าให้เพิ่นไว้จะใช้นำนะคะไว้แต่อ่าซื้อยาซื้อหยังซี้นะคะวันนี้อ่าก็บ่ได้ออกไปทางใดนะคะเพราะว่าร้อนแรงนอกจากอ่ายามแลงมาก็จะย่างไปพาหลานน้อยย่างไปบ้านอ่าอีแม่เท่านั้นล่ะค่ะบ่ได้ออกไปหาย่างอ้อมบ้านแล้วค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ก่อนอ่าที่ข้อยเอากันกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะอ่าไทบ้านก็นินทาข้อยว่าข้อยน่ะเรียนจบปริญญาตรีมาอย่างดีเป็นหยังคือมาเอาผัวฝรั่งไปเรียนเสียเงินเฮ็ดหยังซี้ก็ว่าให้ข้อยนะคะพอข้อยได้กันกับพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็ว่าข้อยอ่าได้ผัวฝรั่งขี้นกจั่งซั้นจั่งซี้บ้านเมืองเขาไปเอาผัวฝรั่งมีแต่ได้มาเฮ็ดมาสร้างมาซื้อไร่ซื้อนาเฮ็ดเรือนหลังละหลายล้านเจ้าของไปผัดได้ฝรั่งขี้นกจั่งซี้นะคะข้อยก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่าไทบ้านน่ะมักจะเปรียบเทียบแล้วก็ดูถูกคนที่อ่าแบบว่าบ่ได้ดีคือคนอื่นจั่งซี้นะคะนี่ล่ะค่ะก็คือข้อยก็บ่อยากที่จะออกไปพบปะกับไผนะคะค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาพูดคุยทักทาย เอฟ ซี เพราะความคิดฮอดนะคะค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย